เอ่อจากการกางเต็นท์ครั้งแรกของคุณ
เฮ้ยเอาไปลง
ครับผม Hello my friend. Hello. โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้เต็นท์ของบาเลต้าตายตายตายเลยเนี่ยโอ้ตาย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 
เชี่ย แม็กอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆรูปนี้ได้ว่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆที่ผมว่างงานพอดีจะออกไปแคมปิ้งกับเพื่อนๆที่ยอดเขายอดเขาหนึ่งนะครับ ของจังหวัดระนอง แต่ไม่รู้ว่า วิวทิวทัศน์จะงดงามขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป รับชมกับยอดเขาที่มีชื่อว่าเขาเหมืองสูงครับ การเดินทางไปแคมป์ของเราวันนี้มีผู้ร่วมทริปทั้งหมดสี่ท่านนะครับ
Hello my friend เดี๋ยวดี
เมื่อถึงเวลานัดเราต้องรีบออกเดินทางนะ แต่ยังมีเพื่อนอีกหนึ่งคนยังไม่ได้มา แต่ว่าเราได้นัดหมายเวลากันแล้ว ถ้ามาช้าเราก็คงไม่รอนะครับ ทันใดนั่นเองเพื่อนได้โทรเข้ามา
ฮัลโหล เออทางขึ้นเลยกูบอกไปแล้ว เออเออ อย่าถึงแล้ว
โคตรมีความสุขเลยครับ
ฮะ Hello my friend Hello Hello my friend เฮ้ยทำ ฮะ ออกมาแล้ว
กูว่า กูคานขึ้นไปก่อนดีไหม
นั่นแหละพี่จ้า
แล้วไอ้แม็กจะตามไปถูกไหม
ไม่ดู
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ใช่มันเสียเวลาตาเสียเวลา
ช่วงเวลานี้เราก็ได้รอเพื่อนหนึ่งคนนะครับ กว่าจะมาได้เล่นเอาไปหลายนาทีเลยครับ หลังจากที่เพื่อนมาแล้วเราก็ต้องรีบขึ้นไปบนยอดเขานะครับ เพราะว่า เวลาใกล้จะพลบค่ำแล้ว เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ตั้งแคมป์กันไม่ทันนะครับ
เออ อ๋อมันไม่ใช่เข้าได้เลยนะ
พอถึงช่วงเวลานี้เราก็ได้วิเคราะห์กันว่าเราจะขึ้นไปยังยอดเขาไหนของเขาเมืองสูงนี้เพราะว่ามันมีทางแยกครับ
อากาศเย็นนะเว้ย
เราก็ได้ตัดสินใจที่จะ เลี้ยวขวาเพื่อขึ้นไปยังเขาลูกแรกก่อนครับ กลายเป็นว่าเรามาถูกที่ด้วยครับ นี่แหละครับที่ที่เราจะแคมปิ้งกันครับ
ถึงแล้วเว้ย อุ้ยทางใช้ได้นะ โอ้ยโอ้ยเย็นว่ะนี่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เอาถุงนอนมาแล้วให้ผมลงไง
เนี่ยพูดถึงเย็นนะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวพอเริ่มเปิดไฟหมดแล้วโคตรสวย ไอ้ต้ากางเต็นท์ก่อน
ช่วงเวลานี้เราก็ต้องรีบกางเต็นท์เพื่อสร้างฐานที่มั่นในการที่จะ นอนค้างคืนกันนะบนเขาเมืองสูงนะครับ อากาศข้างบนค่อนข้างที่จะเย็น ลมแรงมากๆครับก่อนจะกางเต็นท์กันได้ติดสมอกัน ตอกตะปูโดนนิ้วโป้งกันเป็นแถวๆ <laughs> แต่ผมก็มีความสุขนะครับที่จะ อยู่บนยอดเขาแห่งนี้นะค่ำคืนนี้ครับ
อ่าไม่ทราบว่าพี่กำลังปั๊มอะไรครับผม
ผู้ป่วยผู้ป่วยน่าจะรอดครับ
กูเอาเสื้อมาแล้ว
ดูชีพจรแล้วครับ เขาเรียกอะไรนะ กู้ภัย
ชาวดอยมาแล้ว ชาวดอยมาแล้ว
หลังจากที่เรากางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อย อันดับต่อไปเราต้อง ทำหมูกระทะกันครับ เพื่อสร้างไออุ่นความร้อนให้กับตัวเรา วันนี้เราจะมาปาร์ตี้หมูกระทะกัน ผมว่าอากาศข้างบนช่วงหัวค่ำนี้ค่อนข้างดีมากเลยนะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศา อากาศเย็นจริงๆ เราทั้งสี่คนเริ่มบรรเลง กินหมูกระทะกัน
ใช่ใช่
และ ได้นั่งดูวิว ที่มีความสวยงามของเมืองระนอง ผมใช้คำว่า ทะเลดินได้เลยนะ หรือทะเลดาวดี น่าจะทะเลดาว เพราะว่าแสงสว่างระยิบระยับในเมือง ที่แผ่กระจายออกมาสู่บนท้องฟ้าทำให้เราข้างบนอยู่บนเทือกเขาแห่งนี้ มองลงไปแล้วว่า งดงามจริงๆ หลังจากค่ำคืนนี้แล้วเราคงต้องนอนพักผ่อนกัน และเช้าวันรุ่งขึ้นเราจะมา ดูบรรยากาศกันอีกครั้ง หลังจากที่เราตื่นกันมา บาเลสต้าก็เริ่มบรรเลงนะครับ ตอนนี้เขาก็จะมาดริปกาแฟให้พวกเรากินกัน ช่วงเช้าอากาศดีมากเลยนะครับ ของเขาเหมืองสูง ผมแนะนำเลยนะที่นี้ แต่ต้องติดต่อพี่เจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ เพราะว่าที่นี้เป็นที่เอกชนส่วนตัวนะครับ ต้องติดต่อทางพี่เจ้าหน้าที่ก่อน ที่ใครอยากจะเข้ามานะครับ
ขอคุยชั่วโมงเร่งด่วนนะดอต้องกดจากบ้าน แต่ถ้าได้ฟิลมันต้อง กดตรงนี้
โอ้ยเต็นหน่อยทำแล้วดอ อันนี้สภาพเปล่านี่สภาพเปล่านี่ อ๋อ
ไม่ดูแลเลยดอกเมื่อวาน
โอ้เต็นท์ของบาเลต้าตายตายตายเลยเนี่ยโอ้ตาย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 
ว่ามันจะปลิวอ่ะเด็ก
ไม่ปิวหรอก อ๋อเดี๋ยวน้ำจะเดือดครับ
ครึ่งล้านสักนิดอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเลย ให้มันเดือดก่อนเลย
ใหญ่แม็ก
โนฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เล็ดไทย
เล็ดไทยเนี่ย ตามเล็ดไทยบ่ ฮะ เฮ้ยทำไมรสชาติไม่มีหรอวะ
ไปเปิดหัวกับตัวแรงนี้ดอเจอนี้อ่อน
เอาเลย
ต้องไล่จากตัวนี้ไปไงไอ้นี่
จากการกางเต็นท์ครั้งแรกของคุณ
เฮ้ยเอาไปลง
ออกข่าวเลยนะ วันวันหลังเห็นว่าจะ
ไม่มีนะครับทุกคนเจ็ดหมดแล้วนี่ขนาดเต็นท์ซันโดเต็นท์ของโคแมนเต็นท์ใหญ่ครับโอ้โหเรียบร้อยหมดแล้ว ผมเรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยวเรากำลังเก็บทำความสะอาดก่อนนะครับ ครับ นี่ต้องขอบคุณพี่เหน่งครับโอ้เจ้าที่ของเราที่ให้เรามาพักแคมป์ในคืนนี้นะครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
ครับผม ขอบคุณมากครับเที่ยวหน้าได้มีโอกาส
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมต้องเกรงใจรู้จักกันแล้ว
<laughs> ได้ได้เลยครับพี่ขอบคุณมาก แล้วพบกันใหม่นะครับกับช่อง TaMaxSlowLife ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสวัสดีครับว้าว